ยังไม่รู้เลยก็ทำขึ้นก็ต้องเก็บของหนีขึ้นมาอีกอ่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แล้วน้ำเหม็นจังเลยเนี่ย
แก้ไม่ได้ แก้ไม่ตก หลายปีมาก็เห็นไม่เห็นแก้ตกสักทีนึง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ ช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะ ก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อลุ่มน้ำภาคกลาง แล้วก็เกิดพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ตอนบนของประเทศ คุณผู้ชมคงสงสัยว่าในเมื่อฝนตกแบบนี้เป็นประจำทุกปีทำไมยังคงมีปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้น และแผนการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรให้มีประสิทธิภาพวันนี้ค่ะคุณเสกสมแจ้งจิตลงไปในพื้นที่ไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมกันค่ะ
ผมอยู่ที่ตำบลหนองนมวัวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่นี่ยังคงมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังอยู่หลายพื้นที่สาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่าที่อำเภอลาดยาวนั้นมีฝนตกหนักติดต่อกันโดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติแม่วงซึ่งอยู่ห่างจากที่เรายืนอยู่ขณะนี้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร น้ำฝนจากอุทยานแห่งชาติแม่วงและบางส่วนของอำเภอลาดยาวนะครับก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและบางส่วนจะไหลลงสู่พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีลงแม่น้ำสแกกลังนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นครับ ฝนที่ตกหนักในพื้นที่อำเภอลาดยาวชุมตาบงรวมถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ทำให้เกิดน้ำท่วมในอำเภอลาดยาว น้ำทั้งหมดไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่างและแม่น้ำเจ้าพระยาตามลำดับ แต่น้ำฝนที่มีมากและท่วมพื้นที่อำเภอลาดยาวครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนมาจนถึงปัจจุบัน และปริมาณฝนที่มีมากยังทำให้เกิดน้ำหลากลงพื้นที่อำเภอห้วยคดบ้านไร่ตลอดจนอำเภอข้างเคียงในจังหวัดอุทัยธานี แม้จะมีเขื่อนวังร่มเกล้าที่ตั้งในตำบลทุ่งใหญ่อำเภอเมืองอุทัยธานีรับน้ำจำนวนนี้ และน้ำอีกส่วนรับมาจากอ่างเก็บน้ำคลองโพอำเภอแม่เปิลรวมถึงกลุ่มลุ่มน้ำแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ แต่น้ำก็ลดความจุเขื่อนจึงต้องระบายไปยังแม่น้ำแควตากแดดไหลลงสู่แม่น้ำสแกกรังและทำให้น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีบางส่วน กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดน่านเชียงรายพะเยาแพร่สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชร น้ำทั้งหมดจึงไหลลงสู่แม่น้ำยมตอนล่างและท่วมในหลายจังหวัดโดยเฉพาะสุโขทัย แม้จะมีการผันน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกและพื้นที่รับน้ำหรือแก้มลิงอย่างทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยแล้ว ก็ยังไม่พอสำหรับกักเก็บน้ำจำนวนนี้ เพราะพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่รับน้ำบางแห่งยังเต็มไปด้วยนาข้าวและพืชสวนที่เพิ่งเริ่มปลูก น้ำทั้งหมดจึงถูกระบายลงสู่พื้นที่ตอนล่างผ่านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี เมื่อน้ำจำนวนนี้มาสมทบกับน้ำฝนจากอำเภอลาดยาวและบางส่วนในจังหวัดอุทัยธานีจึงเอ่อท่วมริมตลิ่งตั้งแต่ท้ายอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ลงมา แต่ต้องยอมรับว่าปริมาณน้ำในปีนี้น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงเวลาเดียวกันเกือบสามเท่า และน้ำในปีนี้ก็ไม่ต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากภาพมุมสูงเราจะเห็นพื้นที่รับน้ำบึงบรเพชรในจังหวัดนครสวรรค์มีน้ำไหลเข้าอยู่บ้างซึ่งเป็นน้ำฝนและน้ำบางส่วนที่มาจากแม่น้ำน่าน แต่เมื่อตรวจดูพื้นที่โดยรอบพบว่ามีกลุ่มคนบุกรุกเข้าไปทำนาและระดับน้ำในบึงบรเพชรยังต่ำกว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านเพียงแค่มีถนนกั้น แต่การผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าบึงบรเพชรทำไม่ได้เพราะรองอธิบดีกรมชลประทานระบุว่าไม่มีประตูเปิดปิดเพื่อระบายน้ำเข้า ไม่ต่างกับพื้นที่ตอนล่างอย่างอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เรื่อยมาจนถึงจังหวัดอุทัยธานีและเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงจนล้นท่วมพื้นที่ริมตลิ่ง แต่ที่เห็นได้ชัดคือพื้นที่การเกษตรริมน้ำที่เคยใช้เป็นพื้นที่รับน้ำในช่วงน้ำหลาก กลับมีการปลูกข้าวเต็มพื้นที่ อายุต้นข้าวเฉลี่ยหนึ่งเดือนครึ่งไปจนถึงสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้รู้ว่าทำไมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาถึงได้สูงทั้งๆที่ปริมาณน้ำในปีนี้ไม่ได้มากเพราะระบายน้ำเข้าไปเก็บไว้ไม่ได้
แล้วก็เห็นภาพพื้นที่ที่พื้นที่เกษตรนะครับที่ทำตามที่ตกลงกับรัฐบาลก็คือเกี่ยวเดือนกันยายนก็มีค่อนข้างมาก พื้นที่ที่ไม่ทำตามนะครับแถมเริ่มปลูกใหม่ก็มีบางส่วน ซึ่งทำให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยยาก เพราะเวลาจะปล่อยก็ปล่อยไม่รู้จะปล่อย ตอนไหน <laughs> แปลงนี้ปลูกแปลงนี้ไม่ปลูกใช่ไหม เวลาเกี่ยวแปลงนี้ รอเกี่ยวห้ามรอเอาน้ำลงมาแปลงนี้กำลังเริ่มปลูกต้องการน้ำอีก นะครับการบริหารทำให้ลำบากมากครับ
เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคกลางเมื่อปริมาณน้ำเหนือเขื่อนนั้นมีมากก็จำเป็นที่จะต้องระบายน้ำออกสู่ท้ายเขื่อนทำให้พื้นที่ตอนล่างอย่างพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองถูกน้ำท่วมครับ เมื่อน้ำทั้งหมดไหลมารวมกันที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาผู้รับผิดชอบจึงต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพราะต้องการให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีมากไหลลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดแต่การระบายน้ำที่เกินกว่า สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยาในอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองอำเภอบางบานเสนาพระนครศรีอยุธยาบางปะอินและบางไทรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกน้ำท่วมสูงเพราะประตูระบายน้ำตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาถูกปิดตายคำถามจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมถูกสะท้อนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าเหตุใดถึงไม่ผันน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรและพื้นที่รับน้ำทั้งที่ทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ตกลงกับชาวบ้านเพราะปริมาณน้ำไม่ได้มากและหลายพื้นที่ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วแต่คำตอบที่ได้จากผู้รับผิดชอบคือจะระบายน้ำไม่ให้กระทบกับพืชผลทางการเกษตร
เป็นผลกระทบอย่างร้ายแรงนะฮะถ้าไม่ผันน้ำเข้าทุ่งเนี่ยเป็นที่ผมบอกว่าเป็นผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อระบบนิเวศเนี่ยทางธรรมชาติเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อการผันน้ำเข้าทุ่งเนี่ยถ้าเราจะมองว่ามันจะทำให้พื้นที่เนี่ยถูกน้ำท่วมและเกิดความเสียหายนะครับผม <coughs> ผมให้มองว่าการผันน้ำเข้าทุ่งเนี่ยมันมีคุณนะครับและมันไปสร้างระบบนิเวศระบบสมดุลทางธรรมชาติอย่างไรนะครับหนึ่งการผันน้ำเข้าทุ่งเนี่ยนะครับถ้าเราผันน้ำในระดับสักหนึ่งเมตรนะฮะ นะฮะ น้ำที่มันท่วมเข้าไปในพื้นที่เนี่ยท่วมหัวคะนาท่วมตามที่ดอนบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็จะไป ล้างพวกศัตรูพืช นะครับที่เป็นศัตรูของเกษตรกรคือพวกหนู นะครับ นะฮะหนูที่มันชอบมา กัดกิน พืชกัดกัดกินต้นข้าวนะครับซึ่งสามปีเนี้ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำไม่มีท่วมทุ่งเลย ก็ทำให้ หนูเนี่ยระบาด นะครับแล้วก็ทำให้กัดกินนาข้าวเสียหายก็เป็นปัญหาของเกษตรกร นะครับอันนั้นหนึ่งสองน้ำน้ำที่เข้าทุ่งมาเนี่ย จากที่เกษตรกรเขาเพาะปลูกพืชเนี่ยปลูกปลูกข้าวเนี่ย การใช้สารเคมีบ้างใช้ปุ๋ยเคมีบ้างเนี่ยนะฮะ สิ่งพวกนี้ มันจะเป็นมันจะมีสารตกค้างลงไปในดิน นะครับถ้าน้ำเนี่ยท่วมเข้ามาเนี่ยมันจะชำระล้างพวกนี้ออกนะครับทำให้ดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็อีกอย่างนึงคือน้ำที่มันผันเข้ามาเนี่ย นะครับมันจะพัดเอาพัดพาเอาตะกอนเอาดินตะกอนเนี่ยซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยเข้ามาแทนหน้าดินเนี่ย
เมื่อความเดือดร้อนของชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยถูกสะท้อนผ่านสื่อแทบทุกแขนง รัฐบาลจึงพยายามหาทางแก้ปัญหาและมอบให้ผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนหารือร่วมกันในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้กับผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย ในขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำป่าสักเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะต้องไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมด้วยเช่นกัน เพราะน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาบางส่วนถูกระบายออกพื้นที่ฝั่งขวาคือประตูระบายน้ำมโนรม และน้ำไหลมารวมกับแม่น้ำอีกสองสายคือแม่น้ำลพบุรีและแม่น้ำป่าสัก
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับอะไรที่ทำได้ไวที่สุดไม่ว่าจะเป็นโครงการหาน้ำขนาดเล็กนะครับขนาดกลางทำได้ทำเลยทำทันทีอันนี้อันนี้คือการดำเนินการที่ผ่านมาซึ่งจะเห็นว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยแก้มลิงที่กรมชลประทานนะครับดูแลอยู่ประมาณสามร้อยแห่งแล้วในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเหนือเขื่อนเจ้าพระยาขึ้นไปมียี่สิบสามแห่งท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาอีกสิบแห่งนะครับจะเห็นว่า น้ำที่อยู่ในแก้มลิงที่ทำไว้ตอนนี้ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเต็มอันนี้คือในเรื่องของงานทำได้ทำทันที
รัฐบาลสั่งให้กรมชลประทานกำหนดแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาเพื่อให้มีน้ำเพียงพอใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในปีหน้า โดยวางแผนยุทธศาสตร์การจัดการน้ำระยะยาว สิบสอง ปีครอบคลุม หก ยุทธศาสตร์เช่นการจัดหาน้ำการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยการแก้ปัญหาภัยแล้งการอนุรักษ์แหล่งน้ำตลอดจนการบริหารข้อมูลเพื่อไม่ให้แต่ละพื้นที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำทุกรูปแบบ ส่วนการจัดหาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ในอนาคตจะต้องมีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเปิดโอกาสให้คนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมรับฟังความคิดเห็นชาวบ้านเพื่อให้การดำเนินงานเกิดประโยชน์และตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่มากที่สุด
ในการบริหารจัดการน้ำอย่างที่ผมเรียนหนึ่งมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมีกรอบในแนวทางดำเนินการสองวิธีการปฏิบัติเกิดการบูรณาการในในทุกหน่วยงานในทุกภาคส่วนอย่างที่ผมเรียนมาก่อนนะครับว่าเกิดจากความต้องการของพื้นที่นะครับเกิดจาก หลักการทางวิชาการแล้วมาบูรณาการหาความเหมาะสมอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สร้างความเชื่อมั่นคือเรื่องนโยบายนะครับเรื่องกรอบในทางดำเนินการเรื่องแนวทางการปฏิบัติเรื่องการมีส่วนร่วมสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งเรื่องการรับรู้ของของของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่าในสิ่งที่ จะเกิดขึ้นตรงกับความต้องการเขาหรือไม่นะครับถ้าไม่ตรงเรามีวิธียังไงที่จะปรับเข้าหาแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับทางภูมิสังคมนะครับภูมิปัญญาภูมิภูมิศาสตร์อะไรต่างๆให้มันให้มันเหมาะสมไม่ใช่ว่า คิดว่าอยากจะทำอย่างนี้เราไปทำถ้าในพื้นที่ไม่ยอมรับมันก็จะไม่เกิดความยั่งยืนครับ
หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมชลประทานกำหนดให้เป็นวันดีเดย์ที่จะเริ่มการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบลุ่มเจ้าพระยาเพราะปริมาณฝนจะหมดในปลายเดือนตุลาคมนี้ ส่วนลุ่มน้ำแม่กลองและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มในปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาจะมีน้ำจากสี่เขื่อนหลักคือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จะมีปริมาณน้ำรวมประมาณ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรเพียงพอที่จะใช้สำหรับอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศในช่วง เก้า เดือนก่อนถึงฤดูฝนปีหน้า แต่หากในระยะเวลาดังกล่าวมีน้ำเหลือใช้ก็จะจัดสรรให้กับภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม และหากมีน้ำเหลือเพิ่มก็จะจัดสรรให้กับการทำการเกษตรในรอบที่สองนั่นก็คือการปลูกข้าวและพืชผลทางการเกษตร แต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายข้าวว่าต้องการให้พื้นที่ใดปลูกข้าวบ้างเพราะหากปล่อยให้ปลูกข้าวแบบเดิมทุกพื้นที่จะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำท่วมและน้ำแล้ง โดยจะมีภาคประชาชนส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมหารือ มีการกำหนดห้วงเวลาการเพาะปลูกในแต่ละพื้นที่ให้แตกต่างกัน และตกลงร่วมกันที่จะนำพื้นที่การเกษตรไว้สำหรับกักเก็บน้ำในช่วงน้ำหลากเพื่อใช้ในช่วงหน้าแล้ง เพราะรัฐบาลอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเพื่อจะได้ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุด ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปีนี้จนนำไปสู่การแก้ไขในระยะยาวเพื่อไม่ให้น้ำท่วมและน้ำแล้งเกิดขึ้นในพื้นที่ลุ่มภาคกลาง จะเป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลนำไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศได้อย่างตรงจุด เพื่อให้เมืองไทยกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต
จากปัญหาที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการน้ำนะคะซึ่งรัฐบาลได้มอบหมายให้กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปบริหารจัดการน้ำและแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและดูเรื่องของความต้องการของประชาชนเป็นหลักแต่เรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจะประสบผลสำเร็จไม่ได้หากขาดความร่วมมือจากภาคประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าตัดไม้ทำลายป่ารวมถึงการลุกล้ำคลองสาธารณะซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักและเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การบริหารจัดการน้ำและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรและทั้งหมดนี้คือรายการเดินหน้าประเทศไทยดิฉันปวีณาฟักทองและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ